สองอย่างนะฮะ ถ้าถ้าเขามาแกล้งเพื่อนก็ไม่ดีแต่สำหรับที่ผมมองเนี่ย คือเขามาทั้งตี้นะฮะ น่าจะมาเพราะว่า
ตี้เลยไม่มีใครโผล่ออกมาเลยอ่ะ
คือมาทั้งตี้อะฮะ ตอนนี้ ถอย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 ก่อนถอยถอยก่อน รอคีบเข้า เห็นไหมทุกคน
ทางเดียวแหละทางเดียวจบเลย
มาทั้งตี้เลย
ตี้โยนดาว
ระหว่างกูออกมา
สเปลป่าทั้งทีม
ตี้ ตี้โยนดาวนะฮะ ตอนนี้ตี้โยน คือแบบโอ้
เจอตี้โยนดาวอ่ะ
เล่นแรงแต่ยังเจอตี้โยนดาว
เดี๋ยวนะแล้วทำไมซิลมาอยู่ล่างอ่ะ
เออเลย ดันเหวอเลยฮะ เจอตี้โยนดาวแบบแปลกๆเลยตอนนี้
อะไรเนี่ย
เกม นี่คือครั้งแรกนะฮะ ที่เกมแรงจะจบภายในห้านาทีนะ
<laughs>
<laughs> มีใครจบเร็วกว่านี้ไหมถามจริง
ปอนมึงได้คอนเทนต์ใหม่แล้ว <laughs> มึงมึงได้คลิปใหม่แล้วเหรอเพื่อน
กูเนี่ยได้
<laughs>
<laughs> ปอนก็ได้
ทุกคนครับ มันคืออะไรกันครับเนี่ย คือแบบเป็นการสุ่มห้องในตอนที่ประมาณเนี่ย ตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะฮะ
เที่ยงคืน
แบบเจอตี้โยนดาวแบบเต็มๆเลยอะ
ตกลงตัวใหม่ยังเข้ายังเข้ายังตอนนี้ไม่เข้า
น่าจะยังมั้ง
คืออะไรอ่ะ
อะไรกันครับเนี่ย
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย เกมจบภายใน เฮ้ย เฮ้ย เอาจริง ๆ มันจบจริงนะ เฮ้ย
เอ้ยโยนจริงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
โยนจริงอ่ะกูว่า <laughs> เล่นมึงเลยเฉพาะเลยเพื่อน
<laughs> มันเล็ง มันโยนจริงนะฮะทุกคนเนี่ย เกมน่าจะจบแล้ว
เอ้ยเอ้ย
ปั๊บโอ้โห
เอ้ย เฮ้ย
ที่อะไรอ่ะมันไม่เล่นด้วยอ่ะมันยืนมันบอกเอาดาวครับแจกดาวตีแจกดาวตีไอ้เหี้ยแล้วมึงยืนในป้อมมันบอกว่ามันจะยิงมันเดียวจบ
เชี่ย
ฝากซูมมาที่หน้าผมนะฮะ
แจกดาวฟรีอย่างนี้เลยเหรอ
มันแจกจริงนะทุกคน <laughs> แบบเป็นการแจกดาวฟรีที่แบบอลวนอลหม่านมากเลย
ไหนดูที่ เกมจบในกี่นาทีเนี่ย
ภายในสามนาทีสองนาทีห้าสิบเก้าวินะฮะ เกมจบแบบไม่ถึงสามนาทีด้วยซ้ำอะเมื่อกี้ คือถ้าใครเข้ามาเล่นกับพี่ตานี้คือดวงดีมาก
เฮ้ย
กูขอแคปลงกูแคปเริ่มแล้วสตอรี่เลยกูชอบจังเลย
<laughs>
<laughs>
สามนาทีว่ะ ขอแคปหน่อยเถอะได้เหรอ
ทุกคนฮะ อันนี้ไม่ใช่พี่แบบว่าตัดต่อแต่อย่างใดนะ ทุกคนเห็นดาวขึ้นจริงๆนะฮะเมื่อกี้เห็นไหม
ไม่ได้เซตด้วยไม่ได้เซตด้วย
คือ
หลาย
เนี่ย
ลง
คิดว่าเออเราอุตส่าห์เปลี่ยนตัวอย่างดีอุตส่าห์แบบ
แรงขึ้นจริง
ชนะต่อเนื่อง
ปอนมึงหยิบตัวนี้มาเลยตัวนี้ทำได้ไม่ไม่ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยแต่ลง
พูดได้คำเดียวว่าเจอตี้โยนดาวทั้งเกม
ๆโอ้โห
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไฟเล่นเมดเลย
หรอไล่ไฟไม่มีละ
เล่นเมดเลย
แล้วมึงจะให้ใครเล่น carry
นั่นไง ไอ้ฟูคอมโบน่ะ เล่นแต่แครี่น่ะ
สุดท้ายใครเล่น carry อ๋อ กูคอมโบ
แบนตัวไหนดีวะเนี่ย แบนตัวนี้ไปพี่ไม่อยากเจอว่ะ
เออขอมาเพื่อน นนนนนนไม่ป่ามาเดินมาแล้ว ปอนขอมาก่อนเพื่อน ปอน เรียกปอนไปไหนวะ ปอน กูดูจากทรงแล้วไอ้เหี้ยปอน
Your team's turn to pick.
วันหนึ่งพ้นไปอีกจะมี นนท์จะเล่นอะไรนนท์ จะเล่นป่าตัวไหนอะ
ปัดปัดปัดอะไรก็ได้ปัดอะไรก็ได้
เนาะไม่นนท์จะเล่น assassin หรือว่าเล่น carry เดี๋ยวพี่ได้เลือกได้เลือกตัวล้วงไงหรือตัวแท้ง
assassin assassin assassin
โอเคโอเคงั้นพี่ยืนตัวพี่พี่เอาตัวป่า ไอ้ปอนว่าแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเนี่ยเนี่ย stream เด้ง
เอาอีกแล้วปอน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เหมือน stream เด้ง
จะตรงให้อยู่
จะเข้าทันหรือเปล่าเนี่ย
เห็นน้องบอกว่า stream น้องบอก stream เด้งไงปอนหลุดอยู่แล้ว เน็ตอะกล้วยอยู่ที่เน็ตแล้วแหละรอบเนี้ย
หลุด หลุดจากเกม
เออไม่ไม่หลุดจาก stream อะ stream เด้งเห็นว่าไอ้น้องก็บอกว่า
stream เร่ง stream เด้งแล้วมันน่ะเครื่องมันน่ะหลุดด้วยเปล่า
ปอน บอกกูไม่รู้กูดูรอดูในเกม
น่าจะหลุดไปด้วย
กูว่ามีแววอ่ะไม่โหลดว่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มึงดูดินั่นน่ะหลอดมันน่ะไม่โหลด ไอปอนมันรู้ตัวหรือยังเนี่ยว่าหลุดอ่ะ
รู้แล้วแหละ ว่าถ้าถ้าทั้ง stream เด้งถ้าทั้งเกมไม่โหลดรู้แล้วแหละ
เต็มเลยเว้ย
กูว่ากูจะเอาจริง <laughs> ได้เอาจริงเลยทีนี้
แต่ช่วยฟาร์มช่วยฟาร์มช่วยฟาร์ม
เอา เอ เอฟ เค ขึ้นแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เหม็นมึงขึ้นตรงไหนของกูไม่เห็นแจ้งอะไรเลย โอเคโอเคโอเคมาไม่พร้อมแล้วมาไม่พร้อมแล้ว
มันขึ้นมันขึ้นในกูตามฉันมาหรือว่า เอ เอฟ เค อะถ้าตามฉันมาน่าจะโดนฟาร์มตัวแทนอ่ะ
เลเตอร์อยู่ในพุ่มเลเตอร์อยู่ในพุ่ม
อ่าตัวอันตราย ฮิวมีแน่นอนเก็บไปเลยเก็บฮิวเลยไม่เอาอ่ะ
โอ้โห
เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยโอเค
เออคือสวย
สวนได้
แล้วตอนนี้กูเลื่อนเหลือครึ่งหลอด
สอง
โดนแล้ว
อืมมา มาโอ้
ระวังระวัง
ตายตายตาย
อ้า อ้า ไอตัวหลังน่ะ <laughs> ประเด็น
เออ
โอ้ยพิษแรงเว้ย
ไอเห็นเห็นนนเอามีหน้ามามีหน้าในป้อมด้วยปอนทุกทีตกใจเนี่ยปอมเดินเดินแล้ว
คิดเหมือนกันเลย
นี่ปอนได้จากเราไปแล้วเราต้องอยู่บนโลกใบนี้ด้วยตัวเราเองไม่จะไม่มีปอน
<laughs>
ถึงจะถึงจะมีมันหรือไม่มีก็แค่ก็คล้ายๆกันแต่ก็แต่ก็แต่ก็ต้องพยายาม โอ้โหมันเปลี่ยนดาบฟ้าพอดีไอ้เหี้ย ไม่ไม่ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ดาบฟ้าเลยวะ
ไม่กูจะใช้ skill ติไงพอเป็นดาบฟ้ามันทำให้วิ่งเร็วขึ้นแล้วมันหลุดจากระยะ skill พอดี
อ๋อ
มาเด้อเออมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เล่นเลยเปล่า carry อ่ะมาเลยมาเลยมานี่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  เออเออโอ้ยถอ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 ยเยอะเยอะเยอะโอ้ยกูเจ็บกูเจ็บ
อือ กลางสามกลางสามเคลียร์บนต่อเลยคีบบนเข้า
เออล่างเคลียร์เสร็จแล้ว
มันออกถาวรแล้วไง
ออกแล้วไอ้เหี้ยปอน ไม่นานแล้วมันก็จะมีอะไรนะเขาเรียกบอทเข้ามาเล่นแทนสิงร่างมันแทน
<laughs> ไม่ มันมีให้กดกดรายงานหรือว่าตามฉันมา
ถ้าตามฉันมานี่คือ
ก็ก็เป็นบอทไงบอทบอทเดินอ่ะบอทเดินตามกูเลยอ่ะ
ร่างแตกว่ะไอ้เหี้ย ร่างแตกว่ะ มานี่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 
โอ้ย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 เยอะ
โอ้โอ้โดนพิษกระจายเลยกู ไม่พร้อมเล่นไม่พร้อมเล่นอย่างแรง
โอ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า ดึงมาดึงมานะดึงมานะตาย
ตาย ตายไปซะ
สวย กลางก่อนกลางก่อน
ใช่ไหมแต่มันจะหิวกู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดึงไม่ทันเลย
โอ้ยโห หลุดเหรอ
หลุดหลุดหลุดโดนเตะ
ถอยถอยถอยมาถอยมาจะตายหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ คือเดี๋ยวนี้พอโดนจับมันมันโดนเตะเม็ดมันจะใช้ skill ไม่ได้ไหมพอโดนลากแล้วอ่ะ
มันกดก่อนที่มึงจะจับไง
อ๋อ
มันมีดีเลย์อยู่นี่จับมึงอ่ะ
ปอน
มันไม่ได้จับเลย
ปอน
ไม่เหมือนเลตเตอร์
ไอปอนมึงดูไม่ได้ปอนต้องให้ปอนดูไว้ดูดิสิ่งที่มึงทำกับพวกกูไอ้เหี้ย ยืนชิดป้อมเลยยืนค้ำป้อมเลยอย่าให้มันอย่าให้มันเข้ามา
ป้องกันป้องกันสุดชีวิต
เออเน้นป้องกันไว้ก่อนตอนนี้
ตอนนี้กลางแข็งจัดอะบอกเลย
แต่ต้องสู้นะไฟไฟไฟต้องแข็งใจไว้นะเพื่อน
อือ
เน้นเน้นคีบไว้ก่อนเลย
อือมันได้ว่ะ
มันสามอ่ะมันสามอ่ะ
มันได้แล้วอ่ะ
มาละมาละมาละ นี่ดึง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 กันดึงกันละ โอ้โหตาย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 โอ้โห
โอ้โห
มันมาหากูแล้วกูแล้ว
ระวัง
มานี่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 มานี
ยิง่ตายป๊อบยิงตาย
โอ้โหป้อมไม่ตายเหรอป้อมเอาเหรอ
อือ
ป้อมใจดีเกิน ไฟไฟมึงลึกไปเพื่อน
โอ้ ห้าวไปกูห้าวไปถอยเลยถอยเลยถอยเลย
มึงโคตรห้าวเลยอ่ะมึงถ้ามึงไม่ได้เที่ยอะไรนะประเด็นนะคราวนี้ตัวเคลียร์เว็บไปหมดแล้วไอ้สัตว์ นี่แหละผลของการได้ดาวฟรีๆอาถรรพ์นี่เหี้ย
<laughs> เจ้าจักต้องเสียดาว
จากนี้
และตลอดไป
ไม่
<laughs>
ไม่
เฮ้ยโดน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 โอ้โห
ลอยสูงจังวะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยกูเข้ามากด
บนเข้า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 
เข้ามากดตีไม่ไม่ถึงไม่เห็นเลย
มามามาแล้วมาแล้วมันเข้ามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่คิดไม่มี
มันจะเข้าแล้ว
มันไปบนแล้วมันไปบนแล้วป่ามันไปบนแล้ว
คิดไม่มีคิดไม่มี ไปไปกันบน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 ไอ้ไฟมึงกันเดี๋ยวกูนี่แหละ
กันเองกันเองกันเอง เฮ้ย carry โดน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 
ไม่เป็นไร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  เฮ้ยมันมามันมานี่มันมันออแล้วเนี่ย กูตายอีกแล้วคลิปเหลือวิทเออคลิปหมดปะวะคลิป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  คลิปสวยไฟสวย
กูโดนอะไรวะเนี่ยฮะ
หลังเข้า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 
อะไร อะไร
โอ้เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
ไอ้ไฟไอ้ไฟมึงมึงออกทำไมว่ามึงไม่เวียนไปในป้อมว่ามึงเดินเวียนในป้อมมึง
ตาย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 
เดินเวียนในป้อมไหมไอ้มันไอ้มันไอ้มันเวียนตามมึงวนวนวนตามในป้อมอ่ะ
กูโดนขวิดอีกทีเดียวก็ตายแล้วเพื่อน
ไม่ครับ
อุ้ย
อ่า
ล้างล้าง
คลิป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 
นี่ไงตาย
โอ้ย โอ้ยรับไม่ได้ตายหมด
เจอฉากสุดท้ายแค่คลิปพลาดไปตัวเดียว
คุณตั้งใจเล่นจนจบเพื่อนร่วมทีมอยากจะไปชม เอ เอฟ เค ดังนั้นคุณจะไม่เสียดาวหากแพ้ในเกมนี้
ไม่เสียดาวไม่เสียดาว
โอ้สบายใจขอบคุณครับปอน
ดีแล้วปอนที่มึงไม่เข้ามา
เออแต่ถ้ามันเข้าเออเข้ามาตอนนี้ก็มาทำอะไรไม่ได้แล้วถูกปะ
ไม่ถ้ามันเข้ามาก่อนหน้านี้ห้านาทีอ่ะถ้าเราแพ้ปุ๊บเราจะเสียดาว มีได้ดาวสองดวงมะเนี่ยฮะถ้าชนะเนี่ย
เออน่าจะได้
เขาไม่ลดดาวก็บุญแค่ไหนไอ้เหี้ยมันอยู่ไปดาวสักดวงอีกแล้ว
เปล่า หวังหวังดาวสองตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยงัดงัด
อันนี้ไอ้ตัดมานี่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 
เออไม่ต้องกราบดึงมาดึงมาดึงมาตาย
นืดเออ
เออ นี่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 เมื่อกี้มึงทำกับกูไอ้ตัดมึงทำท่านี้กูจำได้กูเห็น อ้าวจากการแตกพ่อมึงตาย
มันมีดาร์กอะ
มันมีเดรก
โอ้โหเจ็บเจ็บโอ้
เด็กมันเด็ก
ไม่ต้องออกไม่ต้องออก
เด็กมัน เออ
อ่า
ใช่ไม่ต้องออกกูไม่ต้องออกจากป้อมแล้วไอ้สัตว์
อุ้ยอืมดึงมาดึงมา
มีไอเทมแก้พิษปะวะฮะ
มานี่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 
อุ้ยจะตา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 ยตายไปตายแล้ว
ตาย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 กลัวตาย
พิษแรงพิษแรง
กลัวตาย แวนยิงฟรีนะแวนยิงฟรี
โอ้โหโอ้โห
คีบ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 
โอ้โหไม่ได้แล้วว่า เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้โห
ตีคีบระเบิด เอ้ายังมีอีกเหรอ
เกิดอะไรขึ้นกับ
มึงตีป้อมสุดเลยเหรอ
เกิดเกิดอะไรขึ้นกับนายเทพิทักษ์ครับ
<laughs>
แต่ถามมันนี่มันจะมาเล่นต่อปะเนี่ย
<laughs>
แม่งไอ้เทพิทักษ์กูเฮ้ยช่วยกูดูหน่อย
เอ้าทำไมกูเสียดาวอ่ะ
เออกูก็เสียว่ะ
เอ้า
แม่งเกมหลอกไว้เหี้ย
มึงหลอกดอกกูเหรอ เอาวี
เสียเหมือนกันเสียเหมือนกัน
เอาอะไรวะ ไอ้นนท์นนท์ช่วยดูหน่อยดิว่ามันยังมันยังมีเอ่อ มันยังไลฟ์อยู่มันยังมีไลฟ์อยู่ปะไลฟ์มันกลับมายังไง ตีหนึ่งมันไม่น่ากลับมาแล้วมั้ง แต่มันก็ไม่น่าทิ้งพวกเราไว้อยู่กลางแบบนี้นี่หว่าปกติมันต้องกลับเข้ามาแล้วเนี่ย
โอเคครับ แล้วคลิปก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผมสำหรับการรับชมรับฟัง แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Zodictv ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามี live stream ทุกวันเลยทางเพจ Zodictv สามารถสแกนเข้าไปกดไลค์เพจแล้วก็ติดตามเพจได้ทาง คิว อาร์ Code นี้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย